สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มต่อเนื่องกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินราบพนาสูรและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มและสภาพเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างหนักจนทำให้บ้านเมืองของเมืองราฟาเสียหายยับเยินราบพนาสูรและ RIP ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีก 8 นาย ชาวโลกและชาวอิสราเอลร่วมไว้อาลัยกันอย่างสุดซึ้ง พวกเขาคือฮีโร่ปกป้องประเทศ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสและลูกน้องของอิหร่านอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับได้ส่งเครื่องบินรบเทพ F-16 F-15 F-35 หรือรุ่นอื่นๆนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่เมืองยารูนทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อไม่นานนี้ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังได้ระดมยิงปืนใหญ่โจมตีด้วยนะครับในพื้นที่ใกล้กับเมืองอันอัมลาทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับด้วยปืนใหญ่เพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่บังอาจเหิมเกริมถล่มโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็เล็งเป้าไปที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางทหารจุดปล่อยจรวดคลังแสงหรือจุดรวมตัวปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับงานนี้ส่งผลให้ฐานที่มั่นยุทโธปกรณ์ต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ถูกทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับพี่น้องแต่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยังมีการเหิมเกริมอยู่นะครับพี่น้องยังสามารถยิงจรวดหรือใช้โดรนโจมตีประเทศอิสราเอลได้อยู่นะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ย่อท้อนะครับถึงแม้ว่าจะมีศัตรูรอบด้านก็ตามในเมื่อการอยู่รอดของกองทัพอิสราเอลของประเทศอิสราเอลคือการกำจัดภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หรือศัตรูรอบด้านและทั้งฮามาสเองอิสราเอลนั้นก็ไม่หวั่นไหวนะครับก็ถล่มโจมตีใครก็ตามที่บังอาจทำลายอธิปไตยประเทศอิสราเอลหรือมาปลิดชีพผู้คนในประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นกองทัพอันดับต้นของโลกนะครับในงานนี้ก็ได้ถล่มโจมตีทั้งเครื่องบินรบเทพและปืนใหญ่ส่วนตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah สัดตึมสัดตึมอย่างต่อเนื่องนะครับใส่ไม่ยั้งจะทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah นับเดือนอับเสียงจำนวนมากสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลและปืนใหญ่รวมถึงอาวุธหนักต่างๆของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับและรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอาคารอีกหลังหนึ่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมืองคับคีลา และโครงสร้างพื้นฐานของ Hezballah ในเมืองบาวาฮินก็ถูกโจมตีนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมไว้งานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการต่อมาครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับที่มีฉากการสู้รบที่ทหารอิสราเอลอัดคลิปวิดีโอไว้นะครับได้เผยแพร่วิธีที่พวกเขานั้นต้องฝ่ากระสุนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ดักเล่นงานพวกเขาอยู่ในอาคารต่างๆนะครับแต่สุดท้ายทหารอิสราเอลเหล่านี้ก็ไม่หวั่นนะครับไม่กลัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหน้าไหนทั้งนั้นก็ได้บุกถล่มโจมตีควบคู่กับการป้องกันภัยทางอากาศที่เครื่องบินรบเทพรวมถึงโดรนสอดแนมของกองทัพอิสราเอลรวมถึงโดรนโจมตีและเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ช่วยกันสกัดกั้นและปกป้องกองทัพอิสราเอลนะครับกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเล่นงานได้โดยง่ายนะครับและสุดท้ายก็สามารถปฏิบัติการในทางภาคใต้ของฉนวนกาซาในเมืองราฟาได้อย่างราบรื่นและสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าจะมีทหารอิสราเอลเสียชีวิตด้วยและบาดเจ็บด้วยนะครับพี่น้องแต่ก็ไม่หวั่นนะครับเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองของกองทัพอิสราเอลของประเทศอิสราเอลทหารอิสราเอลเหล่านี้ก็มีจิตใจลุกรบไม่หวั่นแม้ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะมุดรูอยู่อุโมงค์ใต้ดินที่ไหนก็ตามนะครับก็จะต้องกำจัดภัยคุกคามที่มาจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้จงได้และช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายจับกลุ่มตัวไปให้ได้ให้เร็วที่สุดนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นสภาพเมืองราฟาส่วนใหญ่นะครับที่ถูกกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ประจำการอยู่ในเมืองราฟานะครับและสามารถปิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนได้จำนวนมากนะครับเป็นปุ๋ยในพื้นที่เมืองราฟาจำนวนมากต่อไปและเมืองราฟานั้นก็เต็มไปด้วยเศษอิฐเศษปูนซากปรักหักพังที่เกิดจากการทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายได้ใช้ตึกอาคารพลเรือนเหล่านี้เป็นฐานที่มั่นนะครับสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับจึงต้องทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสปิดชีพฮามาสควบคู่ไปกับอาคารบ้านเรือนของประชาชนชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาเพื่อไม่ให้ฮามาสใช้บ้านเรือนเหล่านี้อาคารบ้านเรือนเหล่านี้นะครับมาเป็นฐานที่มั่นเพื่อดักเล่นงานทหารอิสราเอลได้จึงทำให้เห็นภาพวิดีโออย่างที่เห็นไปในที่สุดนะครับที่ประกอบไปด้วยเศษอิฐเศษปูนซากปรักหักพังหรือจะบอกได้ว่าราบพนาสูรไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ใช้ฐานเหล่านี้นะครับจากอาคารพลเรือนของชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาเป็นฐานก่อการร้ายสุดท้ายก็ตามมาด้วยการถล่มยับเยินด้วยน้ำมือของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลทั้งกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือรวมถึงโดรนโจมตีด้วยนะครับพี่น้องงานนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากถูกปิดชีพดับสยองคาซากตึกปรักหักพังเหล่านี้จำนวนมากจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีไปลุกรานเขาก่อนไปปิดชีพประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาก่อนสุดท้าย มาให้ดูแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่น่าเศร้าของทหารอิสราเอลผู้ปกป้องชาติบ้านเมืองและกำจัดภัยคุกคามนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลจำนวน 8 นายนะครับที่ถูกปลิดชีพด้วยน้ำมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ดักเล่นงานพวกเขานะครับพี่น้องวันเดียวถึง 8 รายเลยนะครับพี่น้องโดย 5 รายนั้นเป็นทหารอิสราเอลจากพื้นที่เกิดเหตุระเบิดที่ถูกสังหารในทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อวันนี้นะครับ โดย 5 นายแรกนี้ครับ คนที่ 1 ชื่อ GT อียาฮูมุตเซซิมบาลิสนะครับวัย 21 ปี จากเบตเชอร์เมดนะครับ คนที่ 2 ชื่อ GT อิตาลีอามาอายุ 19 ปี จากโคคอยานะครับ คนที่ 3 ชื่อ GT สตานิสลาฟคอสเตเลฟอายุ 21 ปี จากแอสดอตนะครับ คนที่ 4 ชื่อ GT หรือบูมโมวิดวัย 20 ปี จากบาเดตฮามาคาโคนะครับ และคนที่ 5 ชื่อ GT ออสเยซากากรูเบอร์วัย 20 ปี จากทันเมนาเซนะครับ และจากการสอบสวนเบื้องต้นของกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองกำลังทั้งหมดเป็นกองพันที่ 601 ของคณะวิศวกรรมการรบนะครับ ทั้งหมดถูกสังหารภายในยานเกราะต่อสู้วิศวกรรมนาเมอร์นะครับที่ถูกโจมตีโดยอุปกรณ์ระเบิดหรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายทำให้ทหารอิสราเอลในยานเกราะคันนี้ไม่มีใครรอดชีวิตนะครับ และคนที่ 6 นั้นชื่อ เอตัน คอปโลวิดวัย 21 ปีจากเยรูซาเล็ม และคนที่ 7 ชื่อเจ้าหน้าที่ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่ชื่ออีลอนเวสวัย 49 ปี จากพอสซากอสนะครับ โดยทั้งคู่ 2 คนท้ายนี้นะครับถูกสังหารในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทางตอนเหนือของฉนวนกาซานะครับ และคนที่ 8 เป็นทหารอิสราเอลที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับพี่น้องในราฟาทางตอนใต้ได้เสียชีวิตจากการบาดเจ็บของเขานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศที่เขาชื่อจ่าสิบเอกยาอีรอยมันอายุ 19 ปีนะครับจากหน่วยลาดตระเวนของกองพลน้อยกีวาตีจากคาเนซอมรอนนะครับแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและถึงที่สุดนะครับและขอให้กรรมตามสนองคนที่ปลิดชีพพวกเขาและขอสดุดีในความกล้าหาญความสละชีพเพื่อชาติอิสราเอลของพวกเขานะครับที่มากำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนต้องสละชีพของพวกเขาไปในเหตุการณ์การต่อสู้ในสงครามอิสราเอลฮามาสในครั้งนี้ ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งนะครับและคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ